สวัสดีแฟนฟุตบอลเลสเตอร์ วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ขอเสนอ อัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ชไมเคิลหนึบเดนมาร์กถล่มมอลโดวาคัดบอลโลก แคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเดนมาร์กเป็นนัดที่ หกสิบสอง พร้อมกับเก็บคลีนชีทช่วยให้ทีมโคนมเปิดบ้านถล่มมอลโดวาไป แปด ประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดที่สองของกลุ่ม F ขึ้นนำไปจ่าฝูงของกลุ่มโดยมี หก คะแนนจาก สอง นัด นัดต่อไปจะบุกไปเยือนออสเตรียรองจ่าฝูงที่เอิร์ธฮับเบิลสเตเดียมคืนวันพุธนี้โดยชิตูลูโอดุนเซ่ผู้รักษาประตูจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู สิบแปด มีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติสหรัฐอเมริกาบุกไปเฉือนชนะไอร์แลนด์เหนือที่กรุงเบลฟาสต์ สองประตูต่อหนึ่ง ปิดท้ายที่เวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังดาวรุ่งมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมที่ทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด บุกไปชนะรัสเซีย สองประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม สี่ ก็ต้องให้กำลังใจนายด่านของเราและดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉายกันละครับ โซยุนชูยิงหนึ่งลูกพาไก่งวงอัดไวกิ้งคัดบอลโลก ชักล่าโซยุนชูกองหลังตัวแกร่งเลสเตอร์ซิตี้ทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติตุรกีโดยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทำได้หนึ่งประตูจากลูกมงพร้อมกับช่วยทีมเก็บคลีนชีทในเกมบุกไปเอาชนะนอร์เวย์ในฐานะเจ้าบ้านได้ถึงประเทศสเปนด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดที่สองของกลุ่ม G ด้านวิเฟรดอินดีดีได้ลงเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีและเคเรชีอิเฮเนโชได้ลงเล่นราว หกสิบเก้า นาทีให้กับทีมชาติไนจีเรียในเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกลุ่ม L ที่ทีมอินซีมรกตบุกไปเอาชนะเบนินได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์และได้การันตีเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ยูริติลมองและทิโมธีคัสซันเย่ได้ลงเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีให้กับทีมชาติเบลเยียมในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดที่สองของกลุ่ม E ที่บุกไปเสมอกับสาธารณรัฐเช็ก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยเดนิสปราตมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามด้วย เชียร์ขุนพลจิ้งจอกในการรับใช้ชาติและลุ้นไม่ให้พวกเขาบาดเจ็บกลับมากันนะครับ จิ้งจอกสาวเชื่อช้างกระทืบลงขออีกสามคะแนนการันตีแชมป์เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงขยับเข้าใกล้แชมป์ เอฟ เอ Women Championship ฤดูกาลนี้เข้าไปทุกทีเมื่อเปิดบ้านฟารีเวย์สเตเดียมชนะโคเวนทรียูไนเต็ดทีมหญิง สองประตูต่อศูนย์เดินหน้าเก็บอีกสามคะแนนพร้อมทำสถิติชนะรวดติดต่อกันในลีก สิบเอ็ด นัด เลสเตอร์ได้สองประตูจากนาตาชาฟรินในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกและอีกหนึ่งประตูในนาทีที่ หกสิบสอง ทำให้ฟรินยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูในลีกฤดูกาลนี้ตามหลังเคที่วิลกินสันกองหน้าทีมดาบคู่ในตำแหน่งดาวซันโวเพียงหนึ่งประตูเท่านั้น หลังจบเกมนี้ทีมจิ้งจอกสาวมี สี่สิบสี่ คะแนนจาก สิบเจ็ด นัด ขณะที่คู่แข่งสำคัญที่ตามมาเป็นอันดับที่สองอย่างเดอเรมทีมหญิงทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตอนนี้เดอแรมมี สามสิบเก้า คะแนนจาก สิบแปด นัด ตามหลังเลสเตอร์จ่าฝูงอยู่ถึง ห้า คะแนน ทีมจิ้งจอกสาวมีโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปวันที่ สี่ เมษายน ซึ่งหากลูกทีมของโจนาธานมอร์แกน เปิดบ้านคว้าชัยเหนือลอนดอนซิตี้ไลออนเนสเซสได้สำเร็จ ก็จะคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women Championship ฤดูกาลนี้ไปครองทันที พร้อมกับเลื่อนชั้นสู่ เอฟ เอ Women Super League ซึ่งเป็นลีกสูงสุดอีกด้วย ขอแค่ชนะอีกนัดเดียวเท่านั้นจิ้งจอกสยามของพวกเราก็จะคว้าแชมป์ได้แล้ว ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไปจากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ด้วยนะครับ